สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดูสิ่งที่นางทำสาวโพสต์ ไปเที่ยวสงกรานต์ 5 วัน ฝากกุญแจห้องไว้ให้เพื่อนบ้าน ให้ช่วยเข้ามาดูแมว 6 ตัว เป็นเรื่องราวที่ถูกส่งต่อเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ฝากกุญแจไว้กับเพื่อนบ้านให้ช่วยดูแมวให้ ระหว่างที่ตัวเองไม่อยู่บ้าน เมื่อฉันไปเที่ยวสงกรานต์ 5 วัน แล้วฝากกุญแจห้องไว้ให้เพื่อนบ้าน ห้องตรงข้าม ให้ช่วยเข้ามาดูแมว 6 ตัว แล้วดูสิ่งที่นางทำ หลังจากเรื่องราวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ตอนนี้แมวกำลังหลับสบาย สบายมากจริงๆ เพื่อนบ้านเริ่มไขกุญแจ เพื่อนบ้านไขกุญแจ เข้าคุยกับไอ้เปียกว่า เธอไม่เปียกแล้วนะ เพื่อนบ้านเทอาหารเม็ดให้ แตงเริ่มมาคลอเคลีย เพราะเห็นว่าเพื่อนบ้านไม่มีภัย เพื่อนบ้านเทอาหารเม็ดชามที่สอง เพื่อนบ้านทนไม่ไหวจึงเริ่มตักกระบะทรายหนึ่ง แตงก็มาให้กำลังใจ แล้วไปตักกระบะทรายที่สอง จากนั้นหยิบไม้กวาดมากวาด กวาดแล้วกวาดอีก ก้มกวาดเลื่อนชามอาหารเพื่อกวาดต่อ ยกพรมเช็ดเท้ากวาดให้อีก ดิฉันซาบซึ้งจนน้ำตาไหล เรียกได้ว่างานนี้ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่น เพื่อนบ้านน่ารัก ปอลอ ไม่น่าเลื่อนดูจนรูปสุดท้ายเลย หายากมากนะแบบนี้ อยากให้มีแบบนี้บ้างจัง น่ารัก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ